คือมีในเรื่องของกลิ่นขี้ไก่นะคะ ที่ว่าแรงทุกวันนะคะ แล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยเหมือนก็ยิ่งแรงหนักกว่าตอนกลางวัน ฟาร์มไก่ตรงนี้มันก็ไม่ได้เหมาะสมมากที่จะอยู่ในพื้นที่เขตชุมชนนะคะ แบบเราก็ไม่ได้ว่าใจร้ายขนาดนั้น แต่ว่า มันก็ไม่สมควรมีในเขตชุมชน เพราะว่ามันส่งผลต่อสุขภาพ แล้วก็ยิ่งเกาะสมุยเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจ
เอามาเททิ้งในบ่อ ซึ่งไม่ได้มีการจัดการที่ถูกต้องก่อน เททิ้งแล้วรอให้บ่อนั้นเต็ม แล้วค่อยฝังกลบระหว่างรอเนี่ยก็มีทั้งขี้ไก่แมลงวันหนอนกลิ่น แล้วก็มลภาวะระบบนิเวศในนี้เสียไปหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ชาวบ้านทุกคนพูดเสียงเดียวกันนะไม่เอาแล้วฟาร์มไก่จะต่อสู้ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่
The Moment วันนี้นำเสนอเรื่อง สมุยผวา ฟาร์มไก่กลิ่นคลุ้ง ยื้อคืนชีพ เทศบาลนครเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตเลี้ยงไก่ไข่ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาแห่งหนึ่ง เพราะขี้ไก่ส่งกลิ่นเหม็น แต่ชาวบ้านยังไม่ไว้วางใจ หลังทราบว่ามีการยื่นอุทธรณ์ขอเปิดดำเนินกิจการต่อ ต้องทนทุกข์กับกลิ่นเหม็น และฝุ่นของขี้ไก่จากโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่กว่า 40,000 ตัว ที่มีบริษัทวิสาหกิจชุมชน ภาวนาโพธิคุณ เป็นเจ้าของ ตั้งอยู่ในวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณ ชาวบ้านบางคนตาแดงเป็นภูมิแพ้ และแหล่งน้ำในพื้นที่เกษตรเน่าเสีย ปัจจุบันเทศบาลเกาะสมุยมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาต มีผลตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไป พบชื่อบิ๊กเนมบริหารฟาร์มไก่ ส่งกลิ่นเหม็น จังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้านบริษัทสู้ต่อ ยื่นอุทธรณ์คำสั่งไปยังอธิบดีกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ การยื่นอุทธรณ์คำสั่งของบริษัททำให้ชาวบ้านกังวลว่า ธุรกิจนี้จะกลับมาเปิดกิจการต่อ ตรวจสอบข้อมูลบริษัทวิสาหกิจชุมชนภาวนาโพธิคุณจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2565 ทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาท มีนายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตสสจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลายสมัย และนายประเวศ ไทยประยูร อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นกรรมการ ซึ่งคุ้นเคยกับคนในพื้นที่ แต่กลับเพิกเฉยต่อปัญหาของคนในชุมชนหรือไม่ ด้านผู้บริหารของบริษัทยอมรับโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ส่งกลิ่นเหม็นจริง แต่ที่ผ่านมาไม่ละเลย และพยายามแก้ไข ยืนยันจำเป็นต้องมี เพื่อหารายได้สนับสนุนการศึกษาของวิทยาลัย ที่น่าสังเกตคืองบกำไรขาดทุนปี 2565 และ 2566 มีรายได้รวมไม่ถึง 100,000 บาทต่อปี และขาดทุนสะสมมากกว่า 900,000 บาท